สาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุ ขนคิงลุก
สาธุ
<laughs> ขอบารมีแหน่เด้อจ้า
จ้า
ลืม กราบเสร็จแล้วไปเลยเนาะ
สาธุ สาธุ อย่าลูกหลานบาปเด้อ
ยาย โอ้ สบายรายวันเลยนะเนี่ย ลืมเลยนะ
สาธุ ขอบารมีแหน่เด้อจ้า
สาธุ สาธุ
ขอบุญบารมี
บารมี ขอบารมี
ขอบุญบารมี สา
สาธุ สาธุ สาธุ
ชุ่มเย็น ชุ่มเย็น
สาธุ
ชุ่มเย็น ชุ่มเย็น ชุ่มเย็น
สาธุ สาธุ
สาธุ
สาธุจ้า
ไม่รอประธานก่อนนะ
สาธุจ้า สาธุ ตามกัน สาธุ
สาธุ
ยาย มือตำกัน สาธุจ้า สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุจ้า สาธุจ้า
สาธุ
สาธุ
สาธุ เปียกโยมแล้วบัดนี้
จ้า
สาธุจ้า
สาธุ
สาธุจ้า เอากินเขียน สาธุจ้า
บารมี สาธุ
สาธุ สาธุจ้า สาธุ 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 สาธุจ้า สาธุ สาธุ
สา
สาธุจ้า
สา
สาธุ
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 แม่หัวกระพอ
หัวตะพอ
สาธุ
หัวกระพอ หัวกระเห็น
หัวตะพอ
หัวกระพอ
หัวกระพอ
สาธุ โชคบุญใหญ่
สาธุ
บุญใหญ่
หัวกระเห็น หัวกระเห็น
หัวตะเคยเห็น
สาธุ
หัวโชคใหญ่
โชคใหญ่
สาธุ
สาธุ
สาธุจ้า
สา
บารมี
บารมี สาธุ
สาธุ ขอบารมีเด้อ
บารมีจ้า สาธุ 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 สาธุจ้า
สุขภาพแข็งแรง
แข็งแรง ขอบุญบารมี สาธุ
สาธุ สาธุ
สา
สาธุ สาธุ สาธุจ้า
สาธุ
บุญนำกัน